สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องมินนี่แอนเมเม่ วันนี้พบกับหนูมินนี่แล้วก็วันนี้นะคะ
แม่แม่
ก็เป็นวัน วันที่หนูไปโรงเรียนนะคะ ก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะคะ ตอนนี้หนูเบื่อแล้วก็หิวมากๆเลย อุ้ยตรงนั้นมีกล้วยนานี่กล้วยนะคะ เป็นกล้วยหอมเดี๋ยวเราจะมากินกล้วยกันดีกว่า เอ๊ะ ถ้าเรากินกล้วยเปล่าๆก็มันก็จะไม่แบบ ไม่อร่อยใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นจืดๆอ๋อ เรามาทำ บานาน่าสปลิตดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้เราก็จะเป็นของไอติมวอลนะคะ เนื้อซื้อมาสองสีนะคะ ใครชอบรสอะไรก็ใส่นะคะ
บอกไปได้
ของเราจะใช้ทั้งหมดในการทำบานาน่าสปลิตนะคะ ก็จะมีกล้วยค่ะ กล้วยหอมหรือกล้วยอะไรก็ได้นะคะ หรือใครไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นไอติมปกติ แล้วก็จะมีไอติมนะคะรสอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ใครชอบ อันนี้นะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เป็นวิปครีมค่ะ แล้วก็ตักแค่ นี้แล้วก็ตัก ไอติมนิ่มมาก แล้วก็จะใส่กล้วยเลยนะคะ ชวบ ชวบ เซรีเนโอ้โห
เราจะให้ไปกินตอนไหนนะคะ
เออไอติมอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวนี่ค่ะ
อ้าวก็ละลาย
สาวดิ
แล้วก็ให้นี่ค่ะล้างมั่งค่ะ
เอากินเลยเอานี่ด้วย อ่ะ
เดี๋ยว
ไอติม
เดี๋ยวเราจะมาลองกินไอติมกันนะคะ ทีนี้ต้องแกะให้ครบนะคะ โอ้ น่ากินมากเลยนะคะ
อ่ะ
อร่อย
วัด
ไอศครีมพ่อมินนี่นะคะ เดี๋ยวต้องเปิดฝาด้วยไม่งั้นมันจะแก๊สมันจะไม่ถูกไหล พอแล้ว
แล้วก็ตัก
กินเลยนะคะโอ้ ก็ จบกันแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย